สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิมล D.D STORY นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะใน EP 2 นี้ก็จะเล่าเรื่องสมเด็จโตพรหมรังสีต่อจากตอนที่แล้ว ที่สามเณรโตเตรียมเดินทางที่จะเข้าบางกอก ท่านจะเป็นอย่างไรบ้างเชิญรับฟังได้เลยค่ะ พอเช้ามืดประมาณตี 5สามเณรโตเก็บจีวรลงเรือโดยไม่ยอมบอกทางบ้านพอเรือถึงท่าวัดอินทร์สามเสนก็งงไปหมดไม่รู้จะไปหาใครสามเณรโตสะพายย่ามเดินเข้าวัดบางขุนพรหมนอก คือวัดอินทร์วรวิหารในปัจจุบันนี้นะคะ พบพระอรัญญิกเถระด้วงเจ้าอาวาสวัดบางขุนพรหมนอกนั่งคอยท่าอยู่ ทันทีที่พบหน้าสามเณรโตพระอรัญญิกเถระด้วงก็โพ่งออกมาว่านั่นแน่มาแล้วเมื่อคืนฉันฝันว่ามีช้างป่าตัวหนึ่งมาที่นี่แล้วก็เข้าไปใส่พระไตรปิฎกของฉันพังหมดเลยต้องเป็นเธอแน่เอาอย่างนี้มาอยู่กับฉันก็แล้วกัน สามเณรโตได้ศึกษาอักขระสมัยทั้งสยามและขอมในสำนักเจ้าคุณอรัญญิก จนแตกฉาน วันหนึ่งท่านรำลึกถึงโยมแม่จึงได้เขียนจดหมายไปบอกว่าจะบวชไม่สึกขณะนี้เป็นศิษย์อยู่ที่สำนักเจ้าคุณวัดบางขุนพรหมนอก แม่งุดเมื่อได้รับหนังสือบอกข่าวจากสามเณร ก็มีจดหมายส่งกลับมาว่า เรื่องจะบวชไม่สึกนั้นโยมไม่ว่าแต่ขอให้กลับมาก่อนโยมมีอะไรจะสั่งเสียบางอย่าง สามเณรโตก็เข้านมัสการลาท่านเจ้าคุณพระอรัญญิกด้วงและเดินทางกลับสู่บ้านชัยโยแขวงเมืองอ่างทองอีกครั้งหนึ่ง หลังจากสองแม่ลูกพบกันต่างก็ถามไถ่ความเป็นอยู่ซึ่งกันและกันสามเณรโตก็เล่าถึงเรื่องหนีแม่ไปศึกษาธรรมที่บางกอกตลอดจนตั้งปณิธานแน่วแน่ว่าจะบวชไม่สึก ซึ่งแม่งุดก็ไม่ขัดข้องและยินยอมให้ไปเป็นลูกพระพุทธเจ้าได้เลยและว่า ถ้าจะไปอยู่บางกอกจริงๆ เณรจงเอารัดประคตนี้ไว้ วันใดที่ได้เข้าเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินเณรจงใช้รัดประคตนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้ววันนั้นเณรจะรู้ว่าพ่อเณรเป็นใคร สามเณรโตรับคำและกล่าวว่าจะจำใส่ใจ ในวันรุ่งขึ้นตาผลแม่งุดและสามเณรโตได้ล่องเรือมาขึ้นที่ท่าบางลำพูบนทั้งสามได้เข้าพบพระอาจารย์แก้วที่วัดบางลำพูบนคือวัดสังเวชในปัจจุบันนี้นะคะ ตาผลได้กล่าวฝากฝังสามเณร แก่พระอาจารย์แก้ว พระอาจารย์แก้วรับปากจะทนุบำรุงสามเณรให้ดีที่สุดเพราะเล็งเห็นในฌานแล้วว่าสามเณรน้อยรูปนี้ต่อไปจะเป็นหลักชัยของพระศาสนาของราชอาณาจักรสยามด้วย สามเณรโตมีนิสัยขยันหลังจากปฏิบัติอาจารย์แล้วมีเวลาว่างยามใด มักจะเอาอักขระคัมภีร์มาท่องบ่นศึกษาเป็นประจำความข้อใดไม่เข้าใจก็ไต่ถามพระอาจารย์แก้วจนกระทั่งแตกฉานในพระธรรมพระอาจารย์แก้วหมดภูมิที่จะถ่ายทอดจึงแนะนำให้สามเณรไปศึกษาต่อที่วัดระฆังเพื่อศึกษาพระปริยัติต่อ ก่อนวันที่สามเณรโตจะไปวัดระฆัง สมเด็จพุทธโฆษาจารย์นาคเจ้าอาวาสวัดระฆังได้ฝันว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่งได้เข้ามากัดกินหนังสือพระไตรปิฎกในตู้ของท่านจนหมดสิ้น จนท่านตกใจตื่นเมื่อพิจารณาความอันประหลาดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ท่านก็คิดว่าชลอยจะมีผู้นำเด็กที่มีสติปัญญาดีมาฝาก ด้วยความเชื่อมั่นในนิมิตนี้ในวันรุ่งขึ้น ท่านจึงได้สั่งพระเณรในวัดเป็นการล่วงหน้าว่า วันนี้ถ้ามีอะไรมาให้รีบรับไว้ วันนั้นสามเณรโตเก็บอัฐบริขารใส่ย่าม เข้านมัสการลาพระอาจารย์แก้ว แล้วเดินทางไปวัดระฆังกับเด็กวัดบางลำพูบนโดยพายเรือไป พอข้ามแม่น้ำมาวัดระฆัง ขอเข้าพบท่านเจ้าอาวาส เณรรับใช้เจ้าอาวาสบอกว่าท่านสมเด็จไม่อยู่และไม่ให้ขึ้นกุฏิ คนพายเรือศิษย์พระอาจารย์แก้วที่ไปด้วยกัน ก็นำสามเณรฝากไว้กับเจ๊ขายกาแฟหน้าวัดระฆัง วันนั้นสามเณรโตเลยไม่ได้ฉันเพลเลยนะคะ บ่ายวันนั้นเองท่านเจ้าประคุณสมเด็จพุทธโฆษาจารย์กลับจากฉันเพลได้ถามศิษย์ว่ามีใครเอาอะไรมาฝากไหมในวันนี้ ศิษย์ก็ตอบว่าไม่มีใครเอาอะไรมาฝาก มีแต่คนจะฝากเณรเป็นศิษย์ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จถามว่าตอนนี้เณรอยู่ที่ไหน ลูกศิษย์ก็ว่าอยู่ที่หน้าร้านขายกาแฟหน้าวัดระฆัง ท่านเจ้าอาวาสจึงมีบัญชาให้รีบตามมา ทันทีที่ได้พบหน้าก็รู้สึกถูกชะตา กวักมือเรียกให้เข้ามาคุยในกุฏิ สามเณรโตก็ถวายหนังสือฝากจากพระอาจารย์แก้ว ท่านเจ้าประคุณสมเด็จมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ออกปากรับสามเณรโตเป็นลูกศิษย์ให้ศึกษาพระบาลีและพระปริยัติธรรมตั้งแต่นั้นมา โดยให้พำนักอยู่ที่กุฏิแดง ข้างวัดระฆัง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พอสามเณรโตอายุได้ 18 ปี ท่านเป็นเณรนักเทศน์ที่หาตัวจับยาก แสดงธรรมได้ลึกซึ้ง เข้าถึงจิตใจชาวบ้าน ท่านพระโหราธิบดี พระวิเชียรและพระเสมียนตาด้วง พิจารณาเห็นว่าสามเณรโตเทศได้จับใจนัก จึงปรึกษาเห็นควรที่จะต้องนำไปถวายตัวแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ซึ่งตอนนั้นมีพระชนมายุได้ 38 พรรษา เป็นปีที่ 23 ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พุทธศักราช 2348 ก็เป็นอันจบเรื่องของสมเด็จโตพรหมรังสีใน EP 2 เพียงเท่านี้นะคะ เชิญรับฟังต่อใน EP 3 ซึ่งเป็นตอนที่สมเด็จโตจะได้พบพระราชบิดาสักที ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ